นี่มาให้อาจารย์ไม่ใช่เหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ขนมหวานอาจารย์ไม่ทำหน้า
มากินเฝอนำกันค่ะมื้อนี้กินเฝอ เฝอเนื้อ
เฝอคืออะไรคะ
กับ ผัก เยอะแยะเลยจ้ะเฝอคือก๋วยเตี๋ยวเวียดนามบ่ใช่ไหม
ใช่
นึกอยากกินอ่ะ
เรียกเฝอ
กินโดยกันครอบครัวใหญ่จ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่ออกคลิปนำบิวออกผู้เดียว
อันนี้อะไรทอดเหรอ
อืมก็ เออนั่งทางนี้อยู่ หลบไป
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ไม่ได้ถีบหนูทางนี้นะ
อย่าไอแห้งเด้อย่าน
อืม
ฮะ อ้าวพี่บิวแล้วเกียบอ่ะ
เออ
สามอันเลยทีเดียว
ผักเยอะเลย หลายอย่างหลายแนว มีทุกอย่างค่ะ
อืม กระเทียมทอดดีไหม
ยืดเอา
อยู่ข้างถาดเลย มันเยอะยากนะ
เอาเอาหยิบเข้าหยิบเข้าหยิบเข้าหยิบไปด้วย
นี่น้องผักเลย
อืม
นั่นละ
แล้ว
ยื้อทีเดียว
เฮ้ยเฮ้ย เนี่ยไอ้ใบเงี้ยใบเงี้ย นั่นนั่นนั่น พอ
เยอะนะ
โอ้โหมันใหญ่จังวะ
อะไรนะ
ไอ้เข็ม ซื้อกระเทียมมาปะ
อันนี้อร่อยลองกินดูดิบๆเนี่ย
เมื่อกี้อ่ะ
หึ
ผมเป็นคนซื้อเองด้วย
อืม
ซื้อเองทอดเองทำเองนักเลงพอ
อืม
เพราะเมียไม่ทำ
กินเองด้วย
อืม
หกหมดแล้ว
อร่อย
นี่
อืม หลายคนค่ะ
ไอ้บัวไม่กินหรอก
ทีมงานคุณภาพ ทีมงานคุณภาพเรื่องกินค่ะ
อ้าวผักลวกผักเลย
เขาหากันว่าแต่คุณภาพทุกรอบ มีหมูยอนะตอนแรกหนูว่าจะมาย่างมารีบทอดปลาก่อน
เรื่องกินไว้ใจพี่
นะ
แล้วกินก๋วยเตี๋ยวแจ้
เจอพี่บอดี้ตบเมื่อกี้นี่
อืม
ฮะ
เจอพี่บอดี้ตบเมื่อกี้นี่
อืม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 
มาดิ
อืม
อืม
ไปโจทย์ลูกไปหรอ
ผมตบโต๊ะ
อืม
อะไรพ่อ
ทั้งแมวทั้งคนนะตกใจ
อือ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 
เค็มเค็มเค็ม
หกนี่หกนี่
ไหนลูก
เยี่ยมหกนี่
พักกันเนี่ยกินดีดีเนาะ พักเมืองนอกไหม
แต่ผมเอามาช้อนเรื่องเกะกะ
ไม่มีใครเห็นลูกอ่ะนี่นี่ไม่มีใครเห็น
อืมไม่มีใครเห็นเลย
ไม่มีใครเห็น
อืม เป็นมันเป็นเมี่ยงซะแล้ว
เธอเอาพุงไปเหรอ
โหระพาก็มีนะถั่วก็มี
ถูกต้อง
เธอบอกเธอรักฉันเธอเอาพุงไปทำไม
เห็นไหม
ทำเป็นกินก่อนนะพอแค่นี้
ไม่มีใครเห็นมั้ย
ถั่ว อาจารย์กินไหมก๋วยเตี๋ยว แบบนะ กินไหม ก๋วยเตี๋ยว
ส้มตำอร่อย
ใช่
เชฟเอเชฟเอ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอ่า อืม
หืม
บรรยากาศมันได้ อ่า
ประกบเอาที่ปากเลยเนาะ
มันกัดตูดหนูอีกแล้วเมื่อกี้
ตรงปาก
เลือดอีก
บอลนะแม่เหรอ
เออกินแต่ผักไปอย่ากินอังอื่น
ผักละล้างน้ำแร่แล้ว
นั่งกินผักไปเราอะ เดี๋ยวเขากินปลาให้เอง
โอเคเยี่ยม
อ่ะก็พวกแกเนี่ย แกงแบบนี้
เผ็ด
มันก็มีนั่นนะ
เอาไว้กินพรุ่งนี้ดิ
กับข้าวไม่สนใจ
เยอะแล้ว พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องเปลืองมาก
เชื่อได้เลยขณะที่กินกันอยู่นี้ ในหัวก็จะคิดพรุ่งนี้ทำอะไรกินอีกดีนะ
พรุ่งนี้แกงไก่
เอาละเอาละเอ๊ะพอละพอพอ
กลับด้านเลย
กดกระดูดออกดิ
พลิกดิพลิกดิ
พริกอยู่ในตู้เย็น
อย่ากัดแขนแม่นะ
อืม อืมมันร่วง
ตบ
เออใครเป็นคนคิดค้น
นะ
กินเอ พริกกับกะปิเนี่ย
เกี่ยวเรืออยุธยาไหม
อืม
ก็มันต้องมาแก้มแกงเอง
เนี่ยเลือกกินอีก
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไง
ไข่
อืมอร่อย
แก้มก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ไข่ลูกไข่ ไป ลงไปกินเลยลง
เนื้อ
ว่า
ไป
หมดแล้วเหรอ
เขี่ยลงแล้ว
เนื้อหมดแล้วเหรอ
ลุยสวน
ลงไป
อยู่แค่เนี้ย
อืม
นั่นน่ะ
บิวปลาลุยสวนมีแต่กลาง
ลุยสวน
ลุยผักได้ไหม
เผ็ดแล้วค่ะทีนี้
กินผักหลายๆแล้วจะไปยิ้มใช้ปูเบาเด้อ
ออกหูเลย
สวนผักเต็มฟันนะ
ยิ้มเกษตรค่ะ
เกษตรแฟร์
อันนี้อร่อยใช่พี่
กินดิบเลยเหรอ
อืม
อืม อร่อยดี
มันมันกรอบอร่อย
หวานดีเนาะ
อืม
เนี่ยพริกยังเนี่ย
อย่างมันเจาะไปเอง
อ๋อเจาะแล้วใช่ไหม
หนูศึกษามาเมื่อแล้วพากันแต่กินดิบแซม
เชื่อพี่พี่เรียนมา
อืม
ไปเนี่ย
อ่ะ
พอ
อืมเอามากรอบ
มันกรอบๆ
อืม ตำส้มตำปูปลาร้าแบบ
อืม
เผ็ดๆเนาะเออมันจะแบบ
อร่อย
โอ้ยอาชาเรียบลิ้นแบบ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  ทำคือ
บีมท่อนจะตายเลย
อืมเขาทำเอง เก่งนะ เอ้ยเอ๋ทำไหมอ่ะ
อืม
เอ๋เอ๋ทำ
อะไรปลาทอด
ปลาทอด
อืม หนูทำหนูทำให้มันกินต้องดูแลมันช่วงเนี้ย ยืนคุมอย่างดี
ฝ่ายควบคุมการผลิตใช่ไหม
อืม เอาแล้ว
นี่นี่นี่ เพิ่งเห็นตำฮะ
ตำซั่วผักตบอีกดิพี่แอม ตำซั่วผักตบอีกนะ
<laughs> แซ่บเนาะ
อืมวันนั้นอร่อย
แต่เดี๋ยวให้ให้บิวโชว์ฝีมือดีกว่าเพราะวันนั้นพี่อ่อนไปหน่อยเนาะ
อร่อยอร่อยถ้าที่พี่แอมจะกินง่ายๆอ่ะให้ทำนั้นแหละ แต่ตีนไก่ก็ดีนะ เอาพี่เพชรเนาะ
อืม กินสองเม็ดเอง
หยิบได้ได้ผักเลย มันตำด้วย
มันดี พริกอันนี้มันกินมันดี
อะไรเนี่ย
อร่อยกินเลย มีประโยชน์
หืม
ฟื้นฟื้นร่างกายมันกินเอากินเอา
ปลาเอง
ผักกินไม่ได้หรอกเห็นหน้ามองคนนั้นคนนี้
เบื้องปากเด้
อืม อืม
สงสารอยู่ระหว่างกลาง
กินน้อยกัดอาจารย์ตัวนี้
อืม
กัดแม่โดนตบแน่ หงายท้องหงายไส้แน่
ทำเหลือตูน น้ำไปไหน
มึงว่าอ้วนกินตอนนี้แหละมึง กินมันไปเนี่ยมันเต้นกระมังอย่างนี้
มันเต้นไม่อ้วน
ว่าเบาๆไปแล้วนะเพราะเมื่อวานก็อดมื้อเย็น
อืมพี่แอนเมื่อวานอร่อยมาก อาจารย์ยังไม่กินให้ชิมคำหนึ่ง
อะไรอ่ะ
หมูอบ พี่แก้วติดใจได้อบให้
เออไอเอเดียวอ่ะ
อืม อืมฝนตก
ฝนตก
แล้วบอกพรุ่งนี้ต้องไลน์บอกเขาด้วย
คิดว่าฝนตกหนักแน่ไม่เอาไปให้แล้วไงไม่ทำมันให้
อ่ะ อ่ะไปก่อน
เอาอะไรเขาสั่งอะไร
หมูอบที่หนูทำเมื่อวานอ่ะเขาอร่อยไงเขาจะไปให้ลูก
มันทำหมู เราเอาไปให้เขาที่บ้าน
อ๋อ
หนูว่าฝนน่าจะตกหนักเลยไม่ไม่ซื้อมาทำ
เอาให้อบแล้วไปให้เขา
มันอบมันเหมือนหมูกรอบเลยพี่แอนกรอบอร่อยมากไม่มีมันด้วย
มันไม่ค่อยมีมัน
จริง
กินแล้วมันจะนึกถึงเพราะมันติดใจในรสชาติเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม มันบะเลียนนะเอ๋
เนื้อเนื้อ วากิว เอ ห้า
ดูมันเอาหัวทำ
ขอขอ ขอ
เพราะว่าให้ผมกินหน่อยครับ
น้ำซุปมันไม่กินแล้ว
อาการนี้คือขอ
คนหนึ่ง
จะรู้นิสัยแล้ว ถ้าชนเนี่ยคือขอกิน
แต่ไม่หิวหรอกถ้าหิวตีแล้ว
อืม
แต่ขอกินไง
นี่คืออะไรกินเหลือแล้วเอามาให้
อืม มันขมอ่ะ
เขาไม่กินหรอกจานนี้มันแข็ง เขากินไม่เป็น เดี๋ยวของเขา แงะแงะให้
เหงือกปลาไง
ลูกสาวพี่ พี่วันเขาแบบ ดูแลตัวเองแล้วเขาสวยเนาะ
คำหนึ่ง
เมื่อก่อนเขาอ้วน
อร่อย อร่อยค่ะ กินข้าว
เสร็จแล้ว
เอา